พี่น้องครับเราได้มาเยี่ยมบ้าน ของเด็กกำพร้านะที่ว่า สามีผูกคอตายนะฮะ บ้านนะหลังจากที่ไม่มี ผู้นำครอบครัวแล้วเนี่ยซึ่งโดยฐานะเขาเองก็ยากจนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำให้สูญเสีย จุดศูนย์กลางที่จะดำเนินชีวิตต่อนะครับ ด้วยกับพื้นฐานที่ศาสนา ยังมีไม่มากนะก็ทำเป็นเหตุทำให้ชีวิตก็ค่อยตกต่ำลงเรื่อยๆนะฮะนี่คือสภาพบ้านนะครับพี่น้อง เห็นบ้านแล้วเนี่ยผมอยากจะร้องไห้เลยนะครับ นี่คือบ้านคนนะครับที่มีเด็กเนี่ยหลายคนนะฮะแล้วแม่ก็ต้องดูแลลูกๆนะครับ ถัดไปเนี่ยเป็นบ้านของนกนางแอ่นนะฮะทำเป็นคอนโดนกนางแอ่นท่านนี้จังหวัดเพชรบุรีนะฮะ มันช่างเป็นอะไรที่แบบ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าคนเราจะทิ้งกันขนาดนี้ ดูฮะนี่ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ ตู้เสื้อผ้า อันนี้ก็คุณนาอิมกำลังเก็บรายละเอียด มีทั้งหมดเด็กกี่คนนะ เพราะว่า สี่ คือสามีผูกคอตายใช่ไหม เขาบอกมาเรื่องอะไรเมื่อกี้ น้อยใจอะไรสักอย่างเลยนะ ที่เห็นนะครับ ช่วยเหลือสมทบทุนได้ผ่านทางมูลนิธิศรัทธาชน